สวัสดีครับ Halouis นะครับผม วันนี้ เราสั่งเจ้านี่มาครับผม หน้ากากจาก Xiaomi นะฮะ มีใบพัดลมในตัวนะฮะ ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ แต่พอดีเห็นพี่คนหนึ่งเขาใช้ก็เลยสนใจติดตามตลอดมา เรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะผม บอกเลยว่าตั้งแต่ปิดโควิดมาของก็โซเอาตลอดมานะครับผม เพิ่งจะได้สั่งเป็นครั้งแรกนะฮะ ก็เลยจิ้มมาสองดอกตุ๊กตุ๋ยโอเค เรามาเปิดดูกันนะครับ ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาทำงานยังไงอะไรยังไงนะครับ รู้แค่ว่าเขาจะมีฟิลเตอร์ด้วยอะไรด้วยนะครับ สีดำนะฮะ แค่นี้เลยนะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นคู่มือภาษาปากีไม่ใช่นะฮะ ภาษาจีนนะฮะผม ซึ่งคนอ่านภาษาญี่ปุ่นก็จะแปลภาษาจีนได้ด้วย ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อู้อันนี้คือฝาเขียนว่า open close น่าจะเป็นอะไร something เอาไว้ปิดนะครับ เป็นจุก อันนี้น่าจะเป็นตัวที่อยู่เนี่ยครับ เป็นตัวกรองที่อยู่นี้นะฮะ มันจะปลิวหายหมดไหมอ่ะ นี่น่าจะเป็นฟิลเตอร์นะครับ เออ ก็คือตัวที่เราเอาไว้ลองนี่เองนะครับ รูนี่น่าใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เพิ่งเคยแกะผมก็ไม่รู้ว่า โอเค ไม่มีอะไร ผมอ่านภาษาจีนไม่ออก ภาษาอังกฤษก็พูดไม่เป็นนะครับ เรามาแกะตัวนี้ดูนะครับ จุดเด่นของเขาคือมีพัดลมระบายอากาศนั่นเองครับ วู้ เรียกว่าดูดีหรูหรากว่าที่คิดไว้ หมาเห่ามากครับ โหดแท้ น้ำหนักนะครับ ก็จะมีน้ำหนักหน่อย เพราะว่า โอ้ เรามาดูกันนะครับ ก็คือ เหมือนตัวนี้ก็ตัวหนึ่งแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ อันนี้เป็นผ้านะครับ เป็นผ้าเลยครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวหนึ่งไว้สำหรับเปลี่ยน เฮ้ย มัน มันดูดีกว่าที่คิดไว้อย่าง อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ เพราะว่า โอ้ ตัวนี้ตัวล็อกครับ ตอนเราใส่หน้ากากใช่ไหมครับ ก็บางคนชอบหลวม บางคนหน้าใหญ่นะฮะ อยู่กลางสังคมแล้วค่อนข้างจะอวดอวดหน่อยก็จะหน้าใหญ่นะฮะ พูดเล่น อันนี้หน้าเล็กนะครับ โอเค เฮ้ย ตรงนี้เป็นโครงเหล็กครับ เอาไว้รัดให้เข้ากับรูปร่างของจมูกนะฮะ ส่วนตัวพัดลมนี้รู้สึกจะเป็นปุ่มนี้เปิด โอ้โห ไฟขึ้นนะฮะ แต่คือเหมือนผมจะต้องชาร์จแบตก่อนนะฮะ ส่วนตัวรูชาร์จนะครับ มันแกะอย่างไรผมก็ยังไม่ทราบ แต่ผมว่าน่าจะแงะๆหน่อย มันก็น่าจะออก เพราะว่าวัสดุมันไม่เหมือน อ่า เป็นหัวชาร์จเหมือนซัมซุงนะฮะ อ่ ย ไม่ได้การแล้ว ลองเลยละกัน อันนี้เสียบหู อ๋อ มันไม่ได้เสียบหูด้วยอ่ะ มันรัดได้เลย ก็คือรัดอย่างนี้นะครับ เฮ้ย ได้เรื่องอยู่นะเนี่ย เดี๋ยว มันไม่มีกระจกนะต้องจัดให้ดู แต่ผมว่าแค่นี้มันก็ อืม work นะครับ work แล้วข้างนี้ก็ใส่หูได้มั้ง โอ้ อืม ไม่อึดอัดเลยครับ ถ้ามีระบายอากาศด้วยนี่น่าจะดีกว่านี้ ตอนนี้ ต้องชาร์จแบตก่อนนะครับ อืม โอเคกว่าที่คิดเยอะไว้อย่างมหาศาลเลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบใช้หน้ากากอยู่แล้ว ลองหาตัวนี้มาใช้ดูครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ